รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะท่านผู้ชมคะการเดินทางไปตามวัดต่างๆของเรานอกเหนือจากเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมดีๆแล้วเรายังพาท่านผู้ชมนั้นมาชมสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีความสวยงามที่ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท เพื่อติดตามงานแถลงข่าว การจัดงานเล่าขานตำนานพระบรมธาตุเจดีย์ สืบสานประเพณีห่มผ้าพระธาตุ ภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว วิถีชีวิตชุมชนเชิงสร้างสรรค์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ของจังหวัดชัยนาทโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท สภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาท เทศบาลตำบลชัยนาท และวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ได้ร่วมกันจัดงานในระหว่างวันที่ 20-22 กรกฎาคม 2567 ณ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ซึ่งตรงกับเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษามีกำหนดการที่สำคัญคือ วันที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่น้ำสงและผ้าห่มพระธาตุเจดีย์จากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม เวลา 10 นาฬิกาพิธีสรงน้ำและห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ทางจังหวัดชัยนาทขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจมาร่วมงานประเพณีวิถีพุทธงานเล่าขานตำนานพระบรมธาตุเจดีย์สืบสานประเพณีห่มผ้าพระธาตุชมขบวนแห่น้ำสงและผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชมการแสดงทางวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยนาทการเสวนาตำนานพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทอลังการกับการแสดงประกอบแสงสีเสียงมิวสิคัลตำนานพระบรมธาตุสนุกสนานสุดมันกับโบซูเปอร์วาเลนไทน์เอิร์ธโฟเอสและวงดนตรีปลาตะเพียนชมลิเกดังสอนรักเพชรวิเชียรนำทีมโดยน้องนุ่นเนชนกหรือนุ่นดำดงชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์ร้านค้าของดีอาหารอร่อยของจังหวัดชัยนาทงานนี้พลาดไม่ได้ สำหรับกิจกรรมของการแถลงข่าวในวันนี้เริ่มจากสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติลงทะเบียน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทประธานในพิธีเดินทางมาถึงณบริเวณงานชมการแสดงฟ้อนรำต้อนรับผู้มาร่วมงานอันงดงามจากนั้นพิธีกรเชิญผู้เข้าร่วมแถลงข่าวขึ้นสู่เวทีและดำเนินการแถลงข่าวการจัดงานเล่าขานตำนานพระบรมธาตุเจดีย์สืบสานประเพณีห่มผ้าพระธาตุประจำปีงบประมาณ 2567 จนแล้วเสร็จจากนั้นเป็นการมอบของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชวชิรกิจจาทรเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารพร้อมรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขออวยพร ท่านผู้ชมรายการ ส่องธรรม ช่อง 5ทุกท่าน อาตมาภาพพระราชวชิรกิจจาทร เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท นะ ก็ เนื่องจากว่าวัดพระบรมธาตุจะมีประเพณี ห่มผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาท ก็ใน วันที่ 21 ตอนเช้าเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ซึ่ง การห่มผ้าครั้งนี้ ก็ได้รับผ้าพระราชทานจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ที่พระองค์ท่านพระราชทานผ้าห่มพระบรมธาตุ ซึ่ง งานนี้ก็ทางผู้ว่าได้ จัดงานประเพณี ยิ่งใหญ่ปีนี้จัด3 วันนะคุณโยม 20 21 22 20นั่นจะเป็นวันเข้าพรรษาก็จะมีงานตอนกลางคืนก็มีการแสดงแสงสีเสียงท่านผู้ว่าก็ได้ อุปถัมภ์ วัดในการ ถวาย มีเรียกว่าหางบประมาณมาในการจัดแสดงแสงสีเสียงในวันที่ 20 21 22 และโดยวันสำคัญที่สุดคือวันที่ 21 เช้าเวลา 9 นาฬิกาก็จะมีแห่ผ้าห่ม นำผ้าอัญเชิญผ้าห่ม ของเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ไป รอบตลาด ชัยนาทแล้วก็กลับมาที่วัดแล้วก็มาอัญเชิญ นะก็จะมีขบวนนะจากนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาล แล้วก็ญาติโยมสาธุชนก็เป็นจำนวนมากมาร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นก็อาตมาก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาททีนี้ ประเพณีหรือว่ามีความสำคัญอย่างไรในการพระห่มเพราะว่า เป็นประเพณีที่ทางพุทธศาสนาเวลาเข้าพรรษานิยมเป็นหน้าฝนก็จะต้องมีการ ถวายผ้าน้ำผ้าห่มแก่พระสงฆ์นะเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะ โดนฝนเปียกก็ต้องหาผ้ามา ห่ม ดังนั้นเราเนี่ย ในฐานะที่เราได้เคารพพระบรมครูพระบรมศาสดา เนี่ยเลยเฉพาะวัดที่มีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นพระบรม อัฐิธาตุของพระพุทธองค์นั้น ก็ ทุกวัดก็จะมีการประเพณีห่มผ้าก็เหมือนการถวายผ้าแก่พระสงฆ์และการผลัดเปลี่ยน ในช่วงฤดูฝนนั่นก็ เชิญชวนนะญาติโยมนะก็ปีละครั้งนะแล้วก็งานนี้ก็ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่นั่นก็เชิญชวนนะมีโอกาสก็มาร่วมกันบูชาพระบรมสารีริกธาตุโดยพร้อมเพรียงกัน นะอาตมาก็ขออนุโมทนาขอขอบคุณท่านผู้ว่านาทีมนตรีวัด และหน่วยงานที่ขัดข้องก็มีทางวัฒนธรรมก็ดีและพ่อค้าประชาชน หลายส่วนหลายทุกภาคส่วนที่ได้พร้อมใจกัน จัดงานเชิดชูบูชา ห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทในครั้งนี้ มาขออำนาจ คุณงามความดีบารมีธรรม ของพระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ และดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โต หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขหลวงพ่อช้างอดีตเจ้าวาด แล้วท้าวมหาราชทั้งสี่และแม่ยาขาวที่ปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านนั้น อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ได้ดีมีสุขมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุขออนุโมทนาสาธุ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมนายวิทยาชพานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นะวันนี้ก็จังหวัดชัยนาทนะก็เป็นจังหวัดหนึ่งในจังหวัดภาคกลางตอนบนนะก็จังหวัดชัยนาทก็มีวัดเก่าแก่หลายวัดนะโดยเฉพาะวัดบรมธาตุ นะเจดีย์บรมธาตุแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดชัยนาทนะก็สร้างมาสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะแต่ว่าทางนี้เนี่ยมีเจดีย์โบราณสถานแห่งหนึ่งคือเจดีย์บรมธาตุนะที่เป็นสร้างมาตั้งแต่คู่บ้านคู่เมืองของวัดเนี่ยทางวัดแล้วก็มีการจัดงานเนี่ยห่มผ้าเนี่ยมีประมาช้านานนะแต่ที่เป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มมีกิจกรรมที่เป็นร่างมีชื่อเสียงเนี่ยก็เริ่มแต่ปี 50 ก็ประมาณ 17 ปีเศษที่ผ่านมานะแล้วก็ขณะนี้เนี่ยนะก็ จะมีงานเทศกาลห่มผ้าของจังหวัดชัยนาทในวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคมนะก็ขอเชิญชวนพ่อพี่น้องนะที่ผ่านไปผ่านมานะในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็ขณะนี้จังหวัดชัยนาทเรามีงาน2งานคู่กัน คืองานเทศกาลแข่งเรือเข้าพรรษานะก็เป็นประเพณีที่ยาวนาน แล้วก็มีประเพณีห่มผ้าพระ เจดีย์พระบรมธาตุแห่งนี้ครับก็ขอเรียนเชิญพ่อพี่น้องที่ผ่านมาก็เชิญมากราบไหว้นะมาห่มผ้านะท่านจะได้บุญกุศลยิ่งใหญ่ครับ
สมัยก่อนมันมีเรือแข่งใช่ไหมที่เรือแข่งมาพักอยู่ที่นี่มันจะต้องมาแล้วก็เอาเรือแข่งก่อนเอาเชิญผ้าเอาเรือแข่งบอกขอแรงหน่อยว่าแรงก็ได้ตอนหลังก็จะไป ตอนครั้ง <laughs> ได้ช้างเอาช้างมาพอดีท่านกำนันประทวนนะใช่ไหมที่อุทัย ท่านนายกเปียกแล้วก็ท่านชาดาประสานให้ ก็เอามา ก็ทำกันมา เดี๋ยวปีนี้ก็ยิ่งใหญ่หน่อยก็ได้รับ งบประมาณจากท่านผู้ว่า นะก็ขออนุโมทนาด้วยนี่ก็จุดประกายแล้วนะเพราะว่าพระธาตุของเราเนี่ยเป็นคู่บ้านคู่เมืองนะตอนหลังก็คงจะมีกิจกรรมมีข่าวก็นั่นไปท่านชอบทางนี้แต่ว่าคือท่านเคยมาที่นี่หลายครั้งอยู่นะที่ท่านมากราบนมัสการท่านนำทหารบ้างมาเองบ้างอะไรก็ท่านชอบ ท่านก็ รับว่าถวายผ้า นะถวายน้ำสงด้วยถวายผ้าด้วย นะนี่เป็นจุดปิดจุดเริ่มต้น ของงานนะหมายก่อนก็ทำกันเองไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่นะไม่ได้ยิ่งใหญ่ปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ แต่ขอบคุณท่าน
ขอให้มีความสุขกับการรับชมรายการของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะอยากจะพูดคุยแนะนำรายการติชมรายการ เข้าไปพูดคุยกันได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วรัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418